จ้ะ
คือผมว่ามันเผยแพร่ไม่ได้
ต่อมานะคะ คุณต้องการจ่ายภาษีเลี้ยงราชวงศ์หรือไม่
อืม
อันนี้เป็นการทำโพลเพื่อแสดงความคิดเห็นให้แสดงความคิดเห็นเป็นการตั้งคำถามถึงการจ่ายภาษีของประชาชนเพราะฉะนั้นข้อแรกนี่เกี่ยวข้องกับประชาชนโดยตรงนะคะ
เดี๋ยวนะคุณชอบผมผมขอแทรกเลยไหม
เอ่ออย่าเพิ่งค่ะใจเย็นไม่ได้ค่ะเพราะว่าดิฉันก็ไม่ได้แทรกคุณหมอนะคะ
ไม่ได้ใช่โอเคได้
ข้อแรกที่คุณหมอวรงค์บอกว่าพระมหากษัตริย์ไม่รับเงินปีนะคะก็ต้องยืนยันว่างบประมาณเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ในความเป็นจริง ที่เรายืนยันว่าไม่เข้าหนึ่งหนึ่งสองแน่เพราะว่างบประมาณเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับสถาบันพระมหากษัตริย์เลย
อ๋อ
นะคะเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จัดสรรให้กับหน่วยรับงบประมาณต่างๆซึ่งมีการแยกออกมาแล้วนะคะคุณหมอสามารถไปดูได้ในเว็บไซต์ข่าวทั่วไปนะคะว่างบประมาณเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ปีหนึ่งเกือบ สี่หมื่น ล้านบาทหมายความว่าอะไรหมายความว่าการตั้งคำถามเรื่องการใช้เงินภาษีของประชาชนจำนวนเกือบ สี่หมื่น ล้านบาท ย่อมเป็นสิทธิ์ที่ประชาชนคนไทยสามารถทำได้เหมือนเราตั้งเรื่องรถถังเรือดำน้ำทำไมถึงไปซื้อเอางบ สองหมื่น ล้านไปซื้อรถถังเรือดำน้ำไปซื้อเรือดำน้ำนะคะขอโทษไม่ใช่รถถังซื้อเรือดำน้ำ สองหมื่น ล้านทำไมเอาภาษีของฉันไปในขณะเดียวกันเราก็สามารถตั้งคำถามได้ว่าทำไมงบประมาณอันมาจากภาษีของประชาชนถึงถูกนำไปใช้ตรงนี้ซึ่งไม่ใช่การวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์เป็นการวิพากษ์วิจารณ์การจัดสรรงบประมาณของรัฐบาลนะคะข้อต่อมานะคะ
อืม รัฐบาล
คุณเห็นด้วยหรือไม่ที่รัฐบาลอนุญาตให้กษัตริย์ใช้อำนาจตามอัธยาศัยเรื่องนี้หลายท่านอาจจะไม่รู้นะคะว่ามีพระบรมราชโองการจำนวนมากที่ออกมาโดยไม่มีการเซ็นรับสนองนะคะโดยปกติแล้วตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขพระมหากษัตริย์จะถูกปกป้อง โดยโดยอะไรคะ ทุกท่านเคยเห็นใช่ไหมคะทุกทุกพระบรมราชโองการเนี่ยจะมีนายกเซ็นกำกับ
อืม
ไม่ใช่เซ็นกำกับขออภัยเรียกว่าเซ็นรับสนองเซ็นรับสนองหมายความว่าอะไรไม่ว่าคำสั่งนั้นจะเป็นอะไรนายกรับผิดชอบไม่ใช่องค์พระมหากษัตริย์รับผิดชอบมีคำพระบรมราชโองการจำนวนมากที่ออกประกาศใช้โดยไม่มีการเซ็น โดยไม่มีคำไม่มีลายเซ็นของนายกรับสนองนะคะไปดูได้ในเว็บไซต์ข่าวทั่วไปดิฉันไม่ได้มั่วนะคะขออภัยที่ดิฉันไม่ได้เตรียมมาเพราะไม่คิดว่าจะมีประเด็นที่ลึกขนาดนี้นะคะทั้งหมดทั้งปวงนะคะ
ลงพระปรมาภิไธย ฮะ
ดิฉันคิดว่าดิฉันจะอัญเชิญพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาให้คุณหมอวรงค์ฟังนะคะเเคยตรัสเอาไว้ในวโรกาสที่เราเคยจำได้ตอนเด็กๆใช่ไหมคะที่สี่ธันวาคมเนี่ยในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยจะทรงมีพระบรมราโชวาทในทุกวันที่สี่คือก่อนวันเขาเรียกว่าอะไรนะวันคล้ายวันพระราชวันเฉลิม
วันเฉลิมราชสมภพวันเฉลิมวันเฉลิม
วันเฉลิมนะคะวันคล้ายวันพระราชสมภพนะคะซึ่งในวันที่สี่ธันวาคมขออภัยดิฉันจำปีไม่ได้แต่ดิฉันจำได้แน่นอนว่า
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
นายกรัฐมนตรีเป็นคุณทักษิณ
อ่า
เป็นคุณทักษิณชินวัตรนะคะคุณทักษิณถูกตำหนินะคะวันนั้นไกลๆเพราะว่าท่านไม่ตำหนิใครต่อซึ่งหน้าอยู่แล้วนะคะในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยตรัสว่า
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
หนึ่งหนึ่งสอง ทำให้สถาบันกษัตริย์เดือดร้อนเพราะว่าเวลามีใครวิจารณ์สถาบันกษัตริย์แล้วต้องโดนคดีต้องติดคุกหมายความว่าสถาบันกษัตริย์จะเดือดร้อนเพราะใครไปแตะต้องแล้วติดคุกแล้วเป็นคดีเพราะฉะนั้นอย่าใช้หนึ่งหนึ่งสองเพราะจะทำให้สถาบันเสื่อมเสียขอบพระคุณค่ะ
เอาละ